ผมจะเริ่ม คุยกับเทรนเนอร์แล้วนะ นั่นหมายความว่าเวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับ ตอนนี้จะโหวตก็รีบโหวตซะตอนนี้เลยนะครับ ขอ เชิญ ตัวแทนเทรนเนอร์ท่านแรกนะครับ ตัวแทน ครู Voice Trainer จาก Gen X Academy นะครับ ขอเชิญครูปุ้มครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ครูว่านะคะพวกเราทุกคนเนี่ยได้ใจคนดูไปทั้งฮอลล์แล้ว นะคะ แล้วก็วันนี้พวกเราทำให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลย แล้วก็แสดงกันออกมาได้ดีมากๆนะคะ ครูประทับใจมากเลย นะคะ และอีกส่วนหนึ่งก็คือ ครูว่าในเวลาเจ็ดสัปดาห์ที่ผ่านมาของพวกเรานะ พวกเรามีความรัก แล้วก็มีมิตรภาพเกิดขึ้น มากมายเลยนะคะ ในบ้านระหว่างพวกเรากันเอง ครูอยากให้ทุกๆคนรักษามิตรภาพนี้เอาไว้ให้นานเท่านาน นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะออกจากบ้านนี้ไปแล้ว ก็ขอให้ รักกันดูแลกัน ให้กำลังใจกันเหมือนเดิมนะคะ อีกอย่างหนึ่งครูว่าพวกเราเนี่ยเป็นว่าที่นักร้องหน้าใหม่ ที่โชคดี เพราะว่า ในทุกสัปดาห์พวกเราจะมี เขาเรียกว่าผู้ทรงคุณวุฒิในวงการเพลง หลายๆท่านให้เกียรติมาคอมเมนต์พวกเรามาให้คำติชม ซึ่งนั่นเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคนที่จะเป็นนักร้องนะคะ เพราะว่า อาชีพนักร้องเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นอาชีพที่แปลกอย่างหนึ่ง ตรงที่ว่า มันเป็นอาชีพที่มีทั้งคนชื่นชม แล้วก็ดูถูกในขณะเดียวกัน เพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่อยากให้ใครดูถูกเรา ก็ต้องพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะร้องเพลงกันไม่ไหว ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครูปุ้มครับ ต่อไปเป็นตัวแทน ครู acting trainer จากสถาบันดนตรีมีฟ้าครับ เชิญครูน้ำมนต์ครับ
สวัสดีค่ะทุกๆคน ถึงวันนี้ที่ไรพวกครูครูก็ใจหายกันทุกทีนะคะ ก็อยากจะกลับไปแล้วเจอหน้าทุกๆคนที่บ้านเหมือนเดิม ยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่อยากจะสอน แต่ก็ คงเป็นไปไม่ได้เนาะวันนี้ยังไงก็มีคนหนึ่งจะต้องออกไป แต่นะคะถึงแม้ว่ามันจะมีข้อผิดพลาดใดๆก็ตามอย่างที่ commentator พูดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้องเพี้ยนหรือว่าคุมเสียงไม่ได้ไม่เป็นไร ครูเห็นว่าหลายคนทำให้ภาพการแสดงในค่ำคืนนี้น่าสนใจและเริ่มแสดงจิตวิญญาณของนักแสดงออกมาแล้ว ไม่ว่าใครก็ตามที่เดินออกไปวันนี้ สามารถลากกระเป๋าทูมี่อย่างน่าเชิด และน่าชื่นตาบานได้ เพราะว่าทุกๆคนเป็นดาราในดวงใจของผู้คนที่นี่ไปหมดแล้ว สู้ๆนะคะ
ขอบคุณครับคุณน้ำมนต์ครับ ต่อไปจะเป็นตัวแทน Dance Training จากลาดองส์ครับ เชิญครูเป็ดครับ
ค่ะ วันนี้เด็กๆทุกคนสนุกมาก แล้วก็ทุกคนเป็นเจ้าของเวทีได้ดีมากๆจริงๆนะคะ คนที่ร้องเพลงได้พัฒนาขึ้นมากๆ ก็คือมีน้องซาร่านะคะ คนที่เต้นได้ดีขึ้นมากๆ ก็มีน้องมิ้นนะคะ ส่วนผู้ชายพัฒนาทั้งเต้นและร้องได้ดีมาก คุณครูภูมิใจค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ต่อไปขอเชิญครูพิเศษของเด็กๆครับ ครูรักครับ
ครับก็เท่าที่มีทุนกันมาจัดมาได้แค่นี้นะถือว่าเยี่ยมมากทำให้ทุกคนได้มีความสุขได้สนุกนะครับแล้วสิ่งที่เราคุยกันพร่ำสอนกันมานำไปใช้แล้วมันจะได้ประโยชน์มากขึ้นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ฟังพี่ๆที่ท่านคอมเมนต์ด้วยความหวังดีจำเอากลับไปแก้ไขด้วยแล้วก็สัปดาห์หน้าเราควรจะได้รับแต่คำชมมากกว่านี้นะครับครูยืนอยู่แบบนี้พูดกับลูกศิษย์แบบนี้ตั้งแต่ AF หนึ่ง มาจนถึงรอบนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบแปด แล้วต้องดูเด็กเดินจากไปทีละคนทีละคนมาแทบทุกสัปดาห์นะครับช่วงนี้อยากจะฝากหน่อยนะครับเพราะว่าผลของสัปดาห์นี้มันต้องโหดอ่ะเพราะว่ามันเข้มงวดเข้าไปทุกทีแล้วช่วงที่ผมพูดอยู่เนี่ยเป็นนาทีทองที่ท่านจะช่วยคนที่ท่านรักท่านชอบหรือคนที่สร้างความสุขให้กับท่านได้นะครับรีบๆเลยครับเพราะผมพูดจบปุ๊บจะเป็นครูใหญ่แล้วจะหมดแล้วนะครับเสียงกรี๊ดในฮอลล์นี้กับคะแนนโหวตคนละเรื่องกันเลยนะครับหลายๆครั้งเราช็อกกับกับผลที่มันออกมาคนที่ทำได้ดีคนที่ทำให้ท่านมีความสุขอย่าให้เขาต้องเดินออกไปอย่าตายใจกับเสียงกรี๊ดที่ดังในฮอลล์นี้แต่ว่าเสียงคะแนนโหวตมันอาจจะไม่ใช่ที่ท่านคาดไว้ก็ได้รีบๆเลยครับขอร้องครับช่วยลูกศิษย์ผมหน่อยครับ
สุดท้ายครับขอเชิญครูใหญ่ของบ้าน Academy Fantasia ครับเชิญครูขวัญครับ
ขอบคุณค่ะ คอนเสิร์ตมันมาก ครูครูสนุกภูมิใจแล้วก็แล้วก็มีความสุขมาก มันโดยเฉพาะคนที่ป่วยทั้งหลายไม่ใช่แค่ต้า ครูรู้ว่ามีหลายคนจะน็อกอยู่หลังเวทีเยอะมาก ครูครูภูมิใจมากที่เราพยายามร้องถวายวิญญาณและยอมตายเมื่อเพลงจบ แต่ไม่ปล่อยให้การแสดงแย่ เพราะฉะนั้น ถ้าใครก็ตามที่ต้องออกไปในวันนี้นะคะ ไม่มีอะไรต้องเสียใจ สำหรับครูสำหรับคนดูแล้ว พวกเราไม่อยากให้ใครจากไปเลยเพราะทุกคนกำลังดีขึ้นแล้วแล้วมันเห็นชัดเจนจริงๆแต่ชีวิตจริงมันค่อนข้างโหดร้าย คนที่เข้มแข็งเท่านั้นที่จะอยู่ได้ และมองโลกในทางบวกที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าออก ก็คือออกแต่ไม่ได้แปลว่าจบ ทำใจดีๆข้างหน้ามีโลกรออยู่ ส่วนคนในบ้าน เราคุยกันเรื่องทะลุกรอบ วันนี้มันเริ่มร้าวแล้วแต่มันยังไม่ทะลุ อาทิตย์นี้เป็นเพลงที่เราถนัดคือมันเป็นเพลงยุคสมัยเราเหมือนกับอาทิตย์ที่แล้วที่เป็นเพลงแม่เป็นเพลงที่เราเชื่อมโยงกับชีวิตจริงได้ เราไม่รู้ว่าอาทิตย์ที่เหลืออีกสามอาทิตย์จะเป็นเพลงที่ไกลตัวเราขนาดไหน อย่าลืมอย่าเหลิง เอาระบบความคิดทุกอย่างกลับมาใช้ให้ได้ในสามอาทิตย์ที่เหลือและทะลุกรอบให้ได้ โชคดีจ้ะ
ขอขอบคุณและขอเสียงปรบมือให้กับเทรนเนอร์ทุกๆท่านนะครับขอบพระคุณมากครับ ขอเชิญนักล่าฝันทุกท่านกลางเวทีครับ หนึ่งในแปดคนนี้จะเป็นผู้ที่ครอบครองตำแหน่งสุดยอดนักล่าฝัน ได้เป็นเจ้าของคอนโดหรูจากโครงการแมกโนเลียสมูลค่า สี่ล้านห้าแสนบาทและรองอันดับหนึ่งจะได้รับรถยนต์ Ford Escape หนึ่งคัน รองอันดับสองจะได้รับรถยนต์ Ford Focus หนึ่งคัน ก็ นึกถึงตอนที่เขาประกวดนางงามได้ไหมฮะ สุดท้ายก่อนจะตัดสินก่อนจะให้คะแนนอะไรเขาก็จะ มีการสัมภาษณ์ ซึ่งอาจได้สัมภาษณ์พวกเรามาแล้วหลายสัปดาห์ วันนี้เราจะเปลี่ยนจากการสัมภาษณ์เป็นการแสดงความสามารถ นะครับวันนี้เราปรับบรรยากาศทั้งหมด เป็น AF Live Club เพราะฉะนั้นเราอยากให้ทุกคนยังอยู่ในบรรยากาศของคลับของ AF นะครับเพราะฉะนั้น อาขอให้ทุกคนคิดประดิษฐ์ท่าเต้นของตัวเอง นะครับเราจะมีดนตรีให้นะครับเป็นจังหวะแล้วอาจจะเรียกทีละคน ทีละคนนะครับ ไปเรียกใครพบใครออกมาแล้วประดิษฐ์ท่าเต้นของตัวเองเพื่อโชว์ว่าเราเรามีความคิดของเราเองนะครับไม่จำเป็นต้องไปเต้นตามแพทเทิร์นทั้งหมด เราสามารถประดิษฐ์ท่าเต้นของเราเองได้นะครับขอให้ทุกคนพร้อม อยากดูไหมครับเขาจะเต้นด้วยท่าที่เขาประดิษฐ์ของเขาเองนะครับขอเสียงปรบมือดังๆเลย ขอเพลงครับ ออกมาข้างหน้าเลยนะครับ น้องโด่งครับ อ้าวขอเสียงปรบมือดังๆสำหรับน้องโด่งครับ ต่อไปนะครับ น้องซาร่าครับ ขอเสียงปรบมือให้น้องซาร่าครับ ต่อไปครับ มาดูการประดิษฐ์ท่าเต้นบ้างนะครับ น้อง ตุ้ยครับ น้องตุ้ยขอเสียงปรบมือให้น้องตุ้ยครับ ต่อไปครับ น้องต้อยครับ ไม่มีไม่มีไม่ต้องโหวตไม่ต้องโหวต โอ้ พี่ปังกาคอมเมนต์ผมเต็มที่เลยนะ ต่อไปนะครับ น้อง น้องตูนครับ ขอเสียงปรบมือให้น้องตูนครับสี่หก และ น้องบอยครับ น้องต้าครับ เอาขอเสียงปรบมือให้น้องต้าด้วยครับ และต่อไปครับ น้องมินครับ ขอเสียงปรบมือให้น้องมิ้นด้วยครับ และสุดท้ายแน่นอนครับ น้องข้อครับ ต่อไปครับยังไม่หมดนะครับ พี่ปังครับ ตอนนี้ขอแบบนี้เลย สุดท้ายแล้วผมจะปิดโหวตแล้วนะครับตอนนี้ขอให้ทุกคนในฮอลล์เต้นพร้อมๆกันเลยครับ ขอทั้งฮอลล์เลยครับ เอาพวกเราสดซ่ากันให้เต็มที่ วันนี้เราอยู่ใน AF Live Club นะครับ คลับสดสดสำหรับคนซ่าซ่า ซ่ามากก็มันมากครับ ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองทุกคนเลย และ วินาทีนี้ ผมขออนุญาต ปิดโหวตครับ ปิดแล้วนะครับ ในอีกไม่ถึงนาทีข้างหน้า ท่านจะได้ทราบว่าใครจะเป็นผู้ เดินออกไปจากบ้าน Academy ในคืนนี้ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ที่ทำให้เกิดคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่าง True Corporation เครื่องดื่มเป๊ปซี่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยำยำจัมโบ้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าโอเลผ้าอนามัยลอรีเอบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ The Pizza Company สิบเอ็ด สิบสอง และรถยนต์ฟอร์ด ขอขอบคุณผู้สนับสนุนสถานที่ถ่ายทำโครงการบ้านแมกโนเลียส ผู้ร่วมสนับสนุนอย่างธนาคารกรุงศรีอยุธยาแบรนด์ซุปไก่สกัดเสื้อผ้าบนคอนเสิร์ตจาก Headquarter รองเท้าโดย Crazy Step และ Timberland แต่งหน้าโดย Bobbi Brown ทำผมโดย Toni and Guy เฟอร์นิเจอร์ในบ้านจาก Habitat ขอบคุณ chandelier ทั้งหมดและเฟอร์นิเจอร์บนคอนเสิร์ตจาก Veritas และ กระเป๋าเดินทางจากจูมี่ครับ ขณะนี้ผล Popular Vote มาถึงผมแล้วครับ คุณน้องเดินขึ้นมาแล้วนะครับ ผมยังไม่รู้เหมือนกันว่าระหว่างผมกับคุณน้องเนี่ยใครจะใจร้ายกว่ากัน แต่ผมว่าคุณน้องเป็นคนสั่งให้ผมต้องใจร้าย ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือคุณน้องด้วยครับ วันนี้ เรา ต้องเล่นกันตามกติกานะครับวันนี้จะไม่มีเซอร์ไพรส์อะไรทั้งสิ้นนะครับ ยังเป็นกติกาที่เรายึดถือกันมาจะต้องมีหนึ่งคนออกจากบ้าน Academy ไปในคืนนี้ ผมไม่อยากให้ใครเห็น ดวงตาของผม เพราะทุกคนบอกว่า ก่อนที่ผมจะเอ่ยชื่อใคร อ่านสายตาของผมออกทันที ผมจะประกาศสามรายชื่อที่มีคะแนน Popular Vote น้อยที่สุด คนที่หนึ่ง วี หก คนที่สอง วี เก้า และคนที่สาม วี ห้า และ ผู้ที่ต้องเดินออกจากบ้าน Academy ในคืนนี้ ได้แก่ วี หก ผมต้องขอแสดงความเสียใจด้วยครับ เรายังเหลือนักล่าฝันอีกเจ็ดคนนะครับที่จะต้องตามล่าฝันของพวกเขาต่อไปเพื่อที่จะก้าวไปสู่บันไดขั้นสูงสุดของ Academy Fantasia และนี่คือเพลงสุดท้ายจากนักล่าฝันทั้งเจ็ดคนของ Academy Fantasia ในคืนนี้ครับ
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทางอุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน แต่จุดหมายปลายทางของใจจุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหน จะไขว่คว้า
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ
อาจจะล้ม จะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทางที่เหลือเดินสักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะ ทำให้ได้
เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ตามฝัน
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาด้วยใจฝัน จะไปถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดให้ทุกสายตาจ้องมองจะไปไขว่คว้าเอาให้ใครชื่นชมตัวฉันไปถึงปลายทางในวันของเราจะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ ไกลเกินใจ ของคนอย่างฉันจะได้ฝัน ของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ไม่เคยท้อไม่เคยถอยบอกตัวเองบอกกับใจว่าสักวัน จะต้องเป็นวันของฉัน แต่แค่นั้นมีแฟนที่เชื่อ จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาด้วยใจฝัน จะไปถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดด เด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาในใจฝัน จะไปถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังจะอยู่ในสายไฟ แค่นั้นที่แฟนจะเชื่อ
<laughs>